สวัสดีครับ ผม แจ็คครับ แจ็คแป๊บเดียวจาก Ford โปรดี by แจ็คนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Ford Everest นะครับ ราคา 1,799,000 บวกค่าสีขาวอีก 10,000นะครับ ตัวนี้เป็นขับ 4 Titanium Plus นะครับผม มาดูที่ด้านหน้าเลยครับ จะเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับผม ด้านนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำนะครับผม อันนี้มีความสวยงามมากนะครับ แบบสไตล์อเมริกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็คืออันนี้เราจะมีไฟ เป็น LED นะครับ จะเลือกได้เป็นสีส้ม สีขาวหรือสีแดงครับผม ส่วนในกันชนหน้านะครับ อันนี้ลูกค้าขอเป็น wrap สีดำครับ อันนี้มาจากโรงงานจะเป็นเซ็นเซอร์ 6 จุดนะครับผม แล้วตัวอันนี้ครับ ไอ ดูว่าเป็น F150 Spider ยังไง ดูที่เป็นไฟ LED ด้านเนี้ยครับ เป็นแบบรูปตัว C นะครับ บ่งบอกความเป็น F150 Spider ครับผม ส่วนด้านบนนะครับ ลูกค้าครับขอเน้นเป็นสีขาวตัดสีดำทั้งคันนะครับ อันนี้ครอบไฟหน้านะครับ ช่วยกันในเรื่องของความปลอดภัยเวลาถ้าเราขับไปชนหรืออะไรเนี้ย จะช่วยกันการกระแทกตรงไฟไว้นะครับ ทางด้านขอบอะไรเงี้ยครับผม ส่วนถัดมาครับ อันนี้ จะเป็นซุ้มล้อนะครับ อันนี้เลือกเป็นแบบ 6 นิ้วไม่มีหมุดนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับผม เข้ากับ ตัวที่เป็นยาง Monster AT3 นะครับ ของ Raiden พร้อมแม็ก Oasis นะครับ อันนี้ลายเหมือนลายรูปประแจครับ ขอบ 20 รัดด้วยยางออฟโรดครับทำให้เวลาที่เราขับเนี่ยเจอน้ำท่วมหรือว่าถนนเปียกลื่นนะครับ เวลาฝนตกอะไรครับ จะช่วยรีดน้ำได้ดีนะครับผม มาส่วนทางด้านต่อไปครับ เป็นครอบไฟสีดำครับ บ่งบอกว่าตัว Titanium Plus เนี่ยครับ เป็นตัว Bi-Turbo ครับผม นี่ครับ เป็นครอบสีดำเข้ารูปนะครับผมทำให้มีความสวยงามมากๆครับเผื่อข้อดีของมันเนี่ยเผื่อเวลาคุณลูกค้าขับไปนะเนี่ย เกิดเฉี่ยวกับอะไรเงี้ย ตรงนี้มันก็จะช่วยรองรับไม่ให้โดนตัวเป็นโครเมียมอันนี้ปกตินะครับ นี่ครับ ด้านบนครับผม จะเป็นส่วนของครอบไฟนะครับ ปกติจะเป็นสีโครเมียมครับ อันนี้จะ wrap สติกเกอร์ด้วยสีดำครับผม ซึ่งมีความเข้ากันมากๆ ส่วนในตัวอันนี้ครับ คิ้วกันศาสตร์ ของ Ford Everest เนี่ยเป็นของโรงงานนะครับ ซึ่งเรามีการรับประกันจากโรงงานนะครับ ว่าถ้าเกิดติดไปแล้วเนี่ยมี เหตุหลุดหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถแก้ไขได้โดยของ Ford เลยครับ รับประกันครับผม นี่ครับ ด้านมือจับครับ ส่วนปกตินะฮะจะเป็นโครเมียม แต่เนี้ยครับ จะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็เป็นตัวอันนี้เหมือนยิงซ้าย แล้วก็เป็นอักษรเอเวอเรสต์สีแดงครับผม มาส่วนในด้านของ ตัวบันไดทางขึ้นนะครับ บันไดเนี้ยสามารถรองรับคนตัวใหญ่ได้ถึง 120 กิโลเลยนะครับผม สวยมากๆ เป็นสีเงินตัดกับสีดำนะฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับ ส่วนด้านบนนะฮะก็จะเนี่ยครับ wrap ดำตั้งแต่moonroof นะครับ ลงมาถึงด้านหลังนะครับผม สวยงามมากๆฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบ ถังน้ำมันนะครับ เป็นฝาครอบเป็นสีดำดำด้านครับ ส่วนด้านนี้ฮะจะเป็นตัวครอบไฟท้ายสีดำนะครับ สีดำ แล้วก็เป็นสายคาดเอวนะครับผมของเอเวอเรสต์ครับ เป็นสีดำด้านอันนี้โอ้โหทำให้รถขาวดำนะครับ ดูตัดกันมากๆนะครับผม ยังไงกันบ้าง ส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวครีบฉลามนะครับ สีดำนะครับผม โดดเด่นอยู่ด้านบนนะครับ แทนตัวเสาอากาศแบบที่เป็นเสานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Everest Titanium 1,799,000 บวกค่าสีขาวเป็น 1,809,000 บาท ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ คุณลูกค้าสามารถเลือก 0%จะ 5 ปีหรือ 6 ปีครับได้ หรือจะเลือกรับส่วนลด 200,000 บาทครับ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกนะครับ เราจัดให้หมดนะครับ อันนี้เหลือเพียงไม่กี่คันแล้วนะครับผม วันนี้แจ็คกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ขอตัวลาไปก่อนแจ็คแป๊บเดียวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ Ford โปรดี by แจ็คด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ